อบอุ่นใดเล่าจะเท่ากับครอบครัวที่อบอุ่น สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคำคมครอบครัวน่ารักน่ารักมาฝาก จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมรับฟังกันค่ะ คำคมความรัก ตอนที่ 15 คำคมครอบครัวน่ารัก คำว่าครอบครัวไม่มีคำว่าของคุณหรือฉัน มีแต่คำว่าของเรา ถึงจะเหนื่อยล้าจากงาน แต่ก็ยังมีคนทางบ้านที่คอยให้กำลังใจ ไม่รู้ว่าจะดูแลได้ดีแค่ไหน แต่สัญญาว่าจะดูแลกันและกันตลอดไปให้ได้ดีที่สุด การมีครอบครัวที่มีความสุข ก็เหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์ล่วงหน้า ในวันที่เรารู้สึกแย่ คนที่จะไม่ทิ้งเราแน่ๆ คือคุณพ่อคุณแม่เราเอง ไม่จำเป็นต้องหารักแท้ เพราะตั้งแต่ออกจากท้องแม่ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้ว ลูกคือสิ่งมีชีวิตที่อ้อนเก่งที่สุด ฤทธิ์เยอะที่สุด เสียงดังที่สุด ตลกที่สุด เสียเงินโดยไม่รู้ตัวมากที่สุด สำคัญที่สุด และรักมากที่สุด ที่ทำงานอย่างบ้าคลั่งเพราะเบื้องหลังคือครอบครัว อิจฉาพ่อที่มีผู้หญิงดีๆแบบแม่ แล้วก็อิจฉาแม่ที่ได้เจอผู้ชายดีๆแบบพ่อ มีลูกหนึ่งคนที่ทำให้คุณได้เป็นพ่อแม่ มีลูกสองคนทำให้คุณได้เป็นกรรมการ ในครอบครัวเราถ้ามีลูกคนไหนที่เป็นปกติ แสดงว่าคนนั้นถูกรับมาเลี้ยง คุณจะรู้จักครอบครัวของตนเองดีพอ ก็ต่อเมื่อ คุณบอกได้ว่าใครกำลังเดินลงมาจากบันได โดยฟังจากเสียงฝีเท้า คนอื่นจะดีแค่ไหนก็ไม่ห่วงใยเราเท่าคนในครอบครัว อย่าทำดีแต่กับคนไกลตัว เพราะถึงคราวที่ชีวิตหมองมัว ก็มีแต่คนในครอบครัวที่อยู่เคียง ปากที่คอยบ่นว่าคือปากเดียวกับที่คอยปลอบใจ มือที่คอยตีก็คือมือเดียวที่คอยทำแผลให้เมื่อใดก็ตามที่ล้มมา เมื่อคุณโตขึ้น คุณจะได้รู้ว่ามีแต่พ่อแม่เท่านั้นที่ไม่เคยรักคุณน้อยลงเลย พ่อแม่ก็มีหัวใจ ร่างกายไม่ใช่เครื่องจักร พ่อแม่อยากจะหยุดพัก แต่กลัวลูกรักจะไม่พอกิน คนอื่นอาจจะบอกว่าเราไร้ค่า แต่แม่จะบอกกับเราเสมอว่า เราน่ะมีค่าที่สุดในชีวิตแม่ การใช้ความเข้าใจกันจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาครอบครัวให้ดำเนินไปด้วยความผาสุกและช่วยขับเคลื่อนสังคมให้เป็นไปตามทิศทางที่ถูกต้องต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ